ช่างเป็นคืนที่สงบจัง
เฮ้ ฮ่า โอ้ยโอ้ย อ๋อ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  อืม นั่นเพชรสินะ ฮ่าฮ่า โอ้โอ้ เออเออโอ้โอ้ อืม อืมอืม ฮ่าฮ่า มาเร็วเออ ฮะ
ทุกอย่างโอเคดี ตรงนี้ไม่มีอะไร ตรงนั้นด้วย อะไรนะ ทำไมมันมาอยู่ตรงนี้เนี่ย เฮ้อ ไหนขอเช็คหน่อยสิ อะไรนะ ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่มีใครแฮะ
ในที่สุดฮ่า
เฮ้ยเหนียวจัง
เอออีกนิดเดียวก็จะถึงแล้ว
ไม่เลียวแฮะ งำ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 
ฮ่าฮ่า เซอร์ไพรส์ฮ่าฮ่า
งำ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  โอ้ เออกลิ่นอะไรน่ะ ถุงเท้าเหม็นเหรอเพชรหายไปไหนแล้วเนี่ยโอ้ เอ้ยรู้สึกไม่ดีเลย
ทีนี้ฉันต้องการมงกุฎ ฉันจะสร้างอาณาจักรของตัวเอง เซอร์ไพรส์จากฉันฮ่าฮ่าฮ่า ถึงเวลาไปแล้ว
เยี่ยม
เอ้ย
เย่ ไร้สาระน่า ศิลปะนามธรรม
แปลกแฮะ
นี่แน่
โอ้ทำไมมันปิดไฟกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมองไม่เห็นเลยโอ้โห
โอ
โอ้้ โอ้ว้าวเจ๋ง
ว้าวเจ๋ง
โอ้ ยอด
งานเยอะมากเลย โอ้ yes ฮ่าฮ่านี่ต้องได้ผลเฮ้เฮ้เฮ้ทั้งหมดเป็นของฉัน โอ้เย่ ฮ่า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 ดูเหมือนจะหมดแล้วนะเนี่ย ฮู้ โอเค เฮ้บ โอ้ โอ้เกือบไปแล้วโอ้ โอ้ใช่ เซอร์ไพรส์
เออ สวัสดียามเช้าเออ เออ โอ้ โอ้โอ้เกะกะจัง เออ อะไรเนี่ย อืมอืม
นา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  ฮะอะไรนะ ไม่มีทาง พระเจ้า ต้องทำลายทิ้ง โอ้โอ โอเค
เออ น่าสนใจแฮะ ฉันได้ข้อมูลของโจรแล้ว เออ ข่าวอะไรเนี่ย โจรจะทิ้งถุงเท้าเหม็นๆเอาไว้ตลอดเลย โจรคนนี้โชคดีแฮะ รวยด้วย เออ
พวกเขารู้ได้ยังไง ดูสิ
เออเออ เออ เออ
ความร่ำรวยอยู่นี่แล้วฮ่าฮ่าฮ่าโอ้เย่
เออ โอ้มูไม่นะ
ฮะ
เออ
เงียบนะตำรวจอยู่ที่นี่
โอ้โอ้ เออเออ
ช่วยทีเราต้องซ่อนมัน
เออ เออเออเออ
เร็วเข้า
เออให้ผมช่วยนะเออ เออเออเอ้ย ฮึบ เราเข้ามาได้แล้ว อืมอืม อืมฟุตฟิตฟุตฟิต
นั่นคุณทำอะไรน่ะ
อืม เออ เราไป นั่นไง เออ เออ
เร็วเข้าคุณก็ด้วย
ฮะทำไมล่ะ เออ เออ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
หุบปากนะ
เออ
นี่มันถุงเท้าเหม็นๆนี่
โอ้ นั่นใครน่ะ เออชึบเออชึบเออเปิดซะเอออะไรเนี่ย เออเออเออโอ้
เราทำได้
เออโอ้ยเออ เออ เออโอ้ย โอ้ เออ
อยู่นิ่งๆดูสินะว่าทำอะไรลงไป
เราจับเขาได้แล้ว
เงียบ ตอนนี้ศาลอยู่ระหว่างการพิจารณาคดี
จะไม่มีการพิจารณาคดี แฮ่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  ไม่ต้องกังวลที่รักฉันจะช่วยเธอเอง พวกเขาจะต้องเสียใจที่จับเธอมา เขาเก็บกุญแจไว้ไหนนะ อาฮ่า อีกนิดเดียวที่รักแล้วเธอจะได้เป็นอิสระเฮ้ย yes มานี่หวานใจ
อ๋อ
มานี่
เออเออ
หานี่มันนานกว่าที่วางแผนไว้
อี
มาเถอะที่รักไม่มีเวลาแล้ว
อ๋อ
อ้าวเอาล่ะ โล่งจริงๆได้เวลาพาเธอออกไปแล้ว อุ๊ย โอ้โอ้เข้าไปให้ได้สิ ฮู้ ขั้นแรกของแผนประสบความสำเร็จ ฉันเตรียมทุกอย่างไว้หมดแล้ว หยุดหยุดเราต้องไปที่จอดรถก่อนเตรียมตัวระวัง ไป
โอ้ อืม
เดี๋ยวนะหือ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ไม่ไม่ มานี่ ขั้นที่สองเสร็จแล้ว ที่รักนี่ตัวหนักจริงๆเลย ไปได้สักที
โอ
ฮ้ะ โอ้ไม่
โอ้โอ้ย โอ
ขอโทษที่รักขอโทษ
้
ฮ่าฮ่าได้สักที
อืม
มาเริ่มการเดินทางกัน
โอ้ย
เฮ้ เว้
อืม
เฮ้ย ไม่มีปัญหาฉันมีแผน B ฮะโอ้โอ ว้า โอ้ไม่พีโร่ เกือบแล้ว โอ้
โอ้ โอ้
ว้า ชิวชิว เฮ้ย โอเค
โอ
โอเค
โอ้โอ้
นี่แน่นี่แน่ไฮยะ
โอ้ โอ้
เดี๋ยวนะนั่นมัน เครื่องบิน เราอยู่นี่ช่วยเราด้วยเฮ้ อ่ะฮะ ฮ่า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  ได้เวลาตื่นแล้วที่รัก
เออ เออ ฮะ ทำไมฉันถึงมีข่าวล่ะโอ้ย อืมนี่เธอ
โอ้ที่รัก
เออฮะ Oh yeah my peer baby
พีโร่ฉันรักเธอ
and I will love you ฮะ
เราถูกลิขิตไว้ให้คู่กัน
เออ
คุณครับหยุด
ครับ หยุดครับหยุดโอ้โอ้
หยุด
เฮ้ย
เอ้ย
รัก รอฉันด้วย ใช่หนีจากฝูงชนกันเถอะ เขาแข็งแรงและฉลาดมาก พีโร
และฉันก็พูดว่าไม่อีกแล้ว
่
เออเออ ฉันรอดแล้ว เออช่วยด้วยเธอคุกคามผมน่ะเธออันตรายมากเลย
ฮะ
ฮะ
เธอเหรอ
ฉันรักคุณแต่งงานกันเถอะ
ไม่เห็นเหรอว่าเธอเพี้ยนน่ะ ไม่อะ สวยแล้ว ไอ้ฉันจะไม่ยอมแพ้ เออ โอ้ยเออ เออโอ้ โอ้ย
หืม เฮ้ย
เออ จับได้แล้ว แล้วต้องการรถ
เฮ้ย
ตอนนี้ฉันปลอดภัยแล้ว อืม
เฮ้ย
อืม
ที่รัก รอฉันด้วยฉันจะตามคุณไปถึงสุดขอบโลกเลย
โอ้ยโอ้ย